สวัสดีครับพบกับผมวสันต์ SCADA Skill ครับ จากตอนที่แล้วคือเราทำ template ไป ทีนี้มันมีจุดผิดอยู่นิดหน่อยก็เดี๋ยวจะแก้ก่อนเข้าตอนที่ สี่ ครับ เริ่มจากไปที่ Project Explorer ครับ ไปที่ My Style Include ครับ Graphic Page ครับ แล้วไปที่ เอส เอ็กซ์ ดับเบิลยู Style Startup ครับดับเบิลคลิกครับผม จากนั้นดับเบิลคลิกด้านขวาครับ แล้วก็คัดลอกข้อความนะครับ แล้วก็โอเคครับ จากนั้นคลิกขวาไปที่ Page Property ครับ เลือกสไตล์เป็น My Style หนึ่ง กดโอเค จากนั้นเซฟครับผม ต่อไปจุดที่ สอง ครับ ไปที่กราฟิกครับ Template My Style หนึ่ง เอช ดี เจ็ดหกแปด ครับ ไปที่ Double พี เอ ก่อนครับ เดี๋ยวมาคลิกด้านที่ด้านขวาครับ Copy ข้อความครับ แล้วก็ปิดไป เสร็จไปเปิดที่ Single พี เอ ครับผม คลิกขวาเช็คดูก่อนนะครับ ที่ Page Property ว่าเป็น My Style อย่างอ่ะไปแล้วครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาคลิกตรงด้านขวาที่ว่างครับ แล้วข้อความใส่ลงไปครับผม แล้วก็เซฟครับ จากนั้นให้อัปเดตเพจหนึ่งครั้งครับ ไปที่ Tool อัปเดตเพจครับผม คลิก yes แล้วก็ปิดไป ทีนี้จะมาถึงตอนที่ครับก็คือเรื่องของการทำ Starter Project ครับผม ก็เริ่มจากเปิด Vijeo Citect Explorer ครับ คลิกขวาตรง My Project ครับผม เลือก New Project ครับ ในช่อง Project ให้เลือกเป็น เอส เอ็กซ์ ดับเบิลยู Style เอช ดี เจ็ดหกแปด ครับผม Name ก็ตั้งเป็น My Style เอช ดี เจ็ดหกแปด Title Bar โอเค รอมันสร้างโปรเจกต์สักครู่ครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ ให้ไปที่ Project Editor ครับ ไปที่ System ไปที่ Include Project ครับ เปลี่ยน เอส เอ็กซ์ ดับเบิลยู Style เป็น My Style ครับ แล้วกด Replace ไป ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นการระบุว่าเราจะอ้างอิงไฟล์จากโปรเจกต์อื่นๆ ตัวไหนมาใช้บ้างครับผม ทีนี้ไปแก้ไขรายละเอียดของเพจต่างๆครับ ไปที่ My Style เจ็ดหกแปด ครับ Graphic Page ครับผม เริ่มจากที่ยารามครับมันคลิกไป อ่าทำคล้ายๆตอนที่แล้วเลยครับ ไปดับเบิลคลิกตรงด้านขวาก่อน โอเคดับเบิลคลิกตรงตรงในส่วนของภาพก่อนครับ แล้วก็ Copy ข้อความครับ เสร็จคลิกขวา Page Property ครับ แล้วก็เลือก My Style ครับผม ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็วางอีกทีครับผม เสร็จก็ปิดตัวนี้ครับ เปิดตัวต่อไป อ๋อ โทษทีลืมเซฟ เซฟก่อน อ่ะ จากนั้นเปิดหน้าต่อไปครับ โดยที่ว่าเราจะข้าม Control Inhibit Manual Override กับ Variable Tag ก่อนครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะยาว เดี๋ยวเราจะทำทีหลัง ก็ไปที่ Disable ครับผม ทำงานครับ ดับเบิลคลิกครับ Copy ข้อความ โอเค คลิกขวา Page Property ครับ เลือกเป็น My Style ดับเบิลคลิกครับ วางครับ เซฟครับ จากนั้นปิดไปครับ Hardware ดับเบิลคลิกครับผม Copy ข้อความไหมครับ คลิกขวาครับ Page Property ครับ เปลี่ยนเป็น My Style หนึ่ง ดับเบิลคลิกครับผม มาวาง โอเค ก็เซฟครับ ไปที่ เอช ที เอ็ม แอล ดับเบิลคลิกครับผม Copy ข้อความครับ แล้วคลิกขวาครับ Page Property ครับ Appearance เปลี่ยนเป็น My Style ครับผม ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็วางครับ เสร็จแล้วก็เซฟครับผม ต่อไปเป็นข้ามเมนูอะไรก่อนนะครับ เป็น Process Analyst ดับเบิลคลิกครับ Copy ข้อความไหมครับ คลิกขวาครับ Page Property ครับ My Style ครับผม อ่า ดับเบิลคลิกครับผม วางครับ โอเค แล้วก็เซฟครับ เอส โอ อี ครับ ดับเบิลคลิกครับผม Copy ข้อความครับ คลิกขวาครับ Page Property ครับผม เปลี่ยนเป็น My Style ครับ เดี๋ยวมาคลิกครับ กรอกข้อมูลไปครับ โอเค Save ครับ ที่ Start Up ครับผม เดี๋ยวมาคลิกครับ Copy ข้อความไหมครับ คลิกขวาครับผม Page Property เปลี่ยนเป็น My Style ครับ เดี๋ยวมาคลิกครับ Control V โอเคครับ Save ครับผม ทีนี้จะเหลือสามหน้าสุดท้ายคือ Variable Tag Manual Override Control Inhibit เริ่มที่ Variable Tag ก่อนครับ เดี๋ยวมาคลิกครับ เดี๋ยวมาคลิกครับผม ให้ก๊อปส่วนของ field ก่อนครับ ที่เหลือจะพิมพ์เอานะครับ ก็คือตั้งกันหมดเลย เซฟใส่ Notepad ก่อนก็ได้ครับ ผม Control C Copy แล้ว เสร็จคลิกขวาครับ เข้าไป Property ครับผม เปลี่ยนเป็น My Style หนึ่งครับ ลองคลิกครับ วาง field ก่อนครับ Browse Type ติ๊กเลือกเป็น Tag Browse ครับ บรรทัดแรก Eq Symbol Library เลือกเป็น Equipment ครับ กดโอเคครับ เซฟครับผม จากนั้นไป Manual Override ครับ เดี๋ยวมาคลิกครับผม แล้วก็ Copy ข้อความนี้ไว้ครับ คลิกขวาครับ Page Property ครับ เปลี่ยนเป็น My Style หนึ่ง ดับเบิลคลิกที่เดิมครับ วางที่ Field ไว้ครับ Filter ครับ เขียนเป็น not ตัวใหญ่ เว้นวรรค O V R underscore M O D E mode เท่ากับศูนย์ แล้วก็ไปที่ tag browse ครับ ก็ใส่ตรงบรรทัดแรกเป็น equipment โอเคครับ เซฟครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผม Control Inhibit ครับ ดับเบิลคลิกครับ ปีตรง field ไว้ครับ คลิกขวาครับผม ไปที่ Page Property ครับ เปลี่ยนเป็น My Style หนึ่งครับผม ดับเบิลคลิกที่เดิมครับ วาง field ไปครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ใส่เป็น ctrl underscore mode เท่ากับหนึ่ง Browse type เลือกเป็น tag browse เหมือนเดิมครับ ส่วนบรรทัดแรกก็เป็น equipment กดโอเคครับ จากนั้นจากนั้นไปที่ไฟล์ครับ default ครับ เลือกเป็น my style หนึ่งครับผม กดโอเค เสร็จทีนี้ก็ทำเสร็จแล้ว ตอนนี้จะทำตัวนี้เป็น starter project วิธีการทำก็คือ คลิกขวาครับ backup ครับ backup คือการเก็บไฟล์สำหรับเตรียมเพื่อจะเอาไปลงที่เครื่องที่ในหน้างานโปรเจกต์หรือว่า หรือตรงลงคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นครับ วิธีการทำก็คือเลือกชื่อไฟล์ ตรงนี้ save include project หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราติ๊กตัวนี้ปุ๊บ มันจะเซฟตัวที่เขาเรียกตัวมีส่วนประกอบที่อ้างอิงจากโปรเจกต์อื่นมาด้วย อย่างเช่น ตอนนี้เรา include project my style ใช่ไหมครับ เราก็เซฟตรงที่นี้ที่เดียวเลย แล้วก็เรา save include project ครับ เสร็จอันนี้ backup file ก็คือไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บไฟล์ครับ แล้ว option ให้ติ๊กสามตัวนะครับ คือ use compression save config แล้วก็ save subdirectory ครับ จากนั้นกดโอเคครับ ก็จะสร้างเสร็จแล้วครับโอเค นี่ผมจะลอง restore กลับครับด้วยการลบโปรเจกต์สองตัวนี้ก่อน ก็คลิกขวาครับ delete project ครับผม คลิก yes ครับ คลิกขวาเหมือนกันครับ ไป delete project ครับ คลิก yes ครับ การ restore ก็คือ คลิกขวาตรง my project ครับผม เลือก restore project ครับ อ่า มันจะขึ้นตรงไฟล์ให้เราเลือกครับ แล้วก็ browse เอาตัวตัวนี้มา ซึ่งมันก็จะมีถามด้วยว่าเอา include page ไหม include page ตอนนี้ก็คือ my style include to ตั้งชื่อเป็น new project ก็ตั้งชื่อเดิมนะครับ location ที่เดิม เสร็จกดโอเคไป ก็ yes ครับ อ่า ทีนี้วิธีการทำเป็น starter ก็คือ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ ctz ก่อนครับ อ่า คือตัวนี้ My Style เจ็ดหกแปด ผมก็ copy ครับ แล้วไปที่คอมพิวเตอร์ Drive C Program Data Schneider Visual Starter ครับ แล้วก็วางไฟล์ ซี แซด ไว้ที่ตรงนี้ครับ เสร็จ ทีนี้กลับมาที่โปรเจกต์เลยครับ เราคลิกขวาที่ My Project ใหม่ครับ แล้ว New Project มันก็จะมีให้เลือกแล้วครับว่าเป็นใช้ตัว ซี ดี แซด ไว้ นี่ผมก็ตั้ง test my เจ็ดหกแปด รอมันแตกไฟล์คู่นะ กราฟิกก็ มันจะมีหน้าเหมือนที่เราเมื่อกี้เลยครับผม นี่ครับ เป็นโลโก้ SCADA Skill แล้ว ก็สำหรับ Starter Project ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ก็ไว้ติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ